เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีเมนูปลานิลต้มขมิ้นครับไปเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาครับตั้งหม้อไปนี้ครับท่านผู้ชม ตะไคร้ขมิ้นลงไปครับปลานิลต้มขมิ้น เกลือป่นลงไปเห็นน้อยครับ โอเค เดี๋ยวน้ำเดือดเดี๋ยวปลาลงครับโอ้โหน้ำเดือดแล้วครับเหลืองดีเหลืองงามครับ ปลานิลลงครับหัวปลาลงเลย ชิ้นใหญ่ๆลงไป เมนูนี้ เนี่ยบ่ยากครับ ง่ายๆนี่ แค่นี้แหละครับ หอมโซะ ดับคาวหน่อยครับใบมะกรูดลงไปต้มด้วยกันนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวปรุงรสครับท่านผู้ชม เอามาครับปรุงรสครับ ผงปรุงรสลงไปแห่น้อย น้ำปลาแห่น้อยครับ อืมหอมโซะ เพื่อความหอม อ่ะส้มปล่อยลงแห่น้อยครับ ดับคาว เรียบร้อย ปลานิลต้มขมิ้นนะครับอ่ะ น้ำเหลือง ดูครับ ว้ายสุดยอด นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ปลานิลต้มขมิ้นดูครับเมนูนี้ทำง่ายๆครับลองไปย่างไปทำกันพอเด้อครับหอมสดนะครับ โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ